KBank ครับ ธนาคารกสิกรไทยอาจารย์เอกครับ ขอทั้งในเชิงเทคนิคก่อน แล้วค่อยไปเชิงพื้นฐานนะ
ได้
ว่า KBank จะไปต่อหรือพอแค่นี้ครับอาจารย์เอกครับ
ได้ครับ ครับโอเคครับเอาเป็นว่าในแง่ตัวชาร์ตนะครับโมเมนตัมสังเกตได้ชัดก็คือในเรื่องตัวปริมาณการซื้อขายครับช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยสังเกตดูคือตัวปริมาณการซื้อขายเนี่ยคือมันมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นสูงกว่าค่าเฉลี่ยนะครับก็แปลว่ามันต้องมีเม็ดเงินหรือ flow ที่มีการ support มาเข้ามาลุยนะตัวหุ้น KBank กันนะครับทำไมถึงลุยทำไมถึงซื้อนะครับเรามาชาร์ตก่อนครับผมคิดว่าตำแหน่งที่ตัว KBank เนี่ยมันมีการ break out นะครับเราลองตีเทรนนะครับมันจะเป็นจุดนะของการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างก็แปลว่าอะไรครับก็แปลว่าหุ้น KBank เนี่ยถ้าเราสร้างเทรนเราลากเส้น trend line มาเนี่ยก็จะเห็นว่าราคาหุ้นเนี่ยควรต้องมีการแกว่งตัวนะอยู่ในกรอบสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับไปต่อเนื่องนะครับจนกว่าอะไรครับจนกว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงก็คือจะมีการทะลุกรอบด้านบนขึ้นไปแบบนี้โครงสร้างตัว KBank เนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงครับถามว่าเปลี่ยนแปลงมันจริงหรือเปล่านะทะลุจริงหรือเปล่าเนี่ยสังเกตดูได้ครับว่าวันที่หุ้น KBank มีการทะลุกรอบสามเหลี่ยมขึ้นไปเนี่ยนะครับเห็นไหมครับว่าปริมาณการซื้อขายเนี่ยจากเดิมอาจจะเทรดประมาณสักไม่กี่ล้านบาทเนี่ยนะครับวันนั้นเองเนี่ย volume มันเรียกว่าคูณสองคูณสามเลยแปลว่ามันต้องเกิดอะไรขึ้นละแต่ถ้ามองจากชาร์ตเทคนิคคือจะเป็นจุดของการเปลี่ยนแปลง จุดของการ break out ครับอันนี้เป็นที่มาว่าทำไมปริมาณการซื้อขายหุ้น KBank ณวันที่วันที่ยี่สิบนะเดือนตุลาคมเนี่ยราคามันถึงมีการปรับตัวขึ้นไปแล้วก็ volume ขนาดนี้นะครับ แล้วก็ทำให้จุดของตัว KBank เนี่ยเหมือนเป็นหุ้นที่ก็เรียกว่าติดเครื่องเลยคำถามที่ยุทธถามไปแล้ว KBank จะไปต่อไหมนะครับสังเกตดูว่าถ้าเราย้อนไปในช่วงมาสักตอนกลางปีเนี่ยราคาหุ้น KBank เนี่ยคือเคยขึ้นไปทดสอบนะอยู่กรอบบนเนี่ยประมาณสักโซนหนึ่งร้อยสามสิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบหกแล้วกันแถวๆนี้นะครับอยู่หลายครั้ง นะแล้วก็ยังไม่เคยผ่านเลยนะครับตั้งแต่ช่วงตอนเดือน ต้นปีเป็นต้นมาเนี่ยติดนะครับตรงไปสักหนึ่งร้อยสามสิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบหกเนี่ยติดตลอดเลยนะสองสามครั้งแล้วครั้งนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งเนี่ยที่กำลังจะขึ้นไปนะทดสอบด่านนี้เนี่ยคำถามคือมันจะผ่านหรือเปล่าอ่าคำถามคือมันจะผ่านหรือเปล่าผมขอจะคงจะไม่ตอบอย่างนี้นะถ้ามันไม่ผ่านจะลงไปตรงไหนหรือถ้าผ่านจะไปตรงไหนแล้วเนี่ยจะขออนุญาตให้น้ำหนักแล้วกันนะว่ามันจะผ่านหรือไม่ผ่านนะครับรอบนี้นะครับผมเลยขอมองว่าถ้าจะผ่านเนี่ยนะครับมันต้องมีองค์ประกอบอีกอื่นคือคือลักษณะการอะไรฮะปริมาณการซื้อขาย indicator ต่างๆมันจะเป็นตัวสนับสนุนในแง่ตัวชาร์ตเทคนิคด้วยแต่คงจะไม่ได้มองภาพในแง่ตัวเทคนิคอย่างเดียวครับผมคงต้องใส่องค์ประกอบอื่นเข้ามาด้วยคือว่าคงจะมองถึงในส่วนตัวมองไปข้างหน้าคือว่าไตรมาสสี่ถัดไปแหละนะว่า KBank เนี่ยที่กำไรออกมาเนี่ย beat consensus ออกมาดีอยู่ที่นักวิเคราะห์คาดการณ์เนี่ยสี่เขาเนี่ยมันจะออกมาดีแค่ไหนนะเดี๋ยวเราควรจะหาคำตอบกันในภาพในเชิงตัว fundamental ด้วยครับแต่ว่าตอนนี้นะครับดูจาก KBank นะก็คงจะมองถึงแนวต้านประมาณโซนหนึ่งร้อยสามสิบหก ถึงหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจะเป็นด่านถัดไปครับยุทธครับน่าจะมีโอกาสทดสอบครับ
ครับนะลุ้นต้านถัดไปถ้าผ่าน หนึ่งสามสามจุดห้า ได้ก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบหก หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบหกกับ
ใช่ครับ
หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ ทีนี้ครับนะทีนี้ ถามว่า KBank เนี่ย ตกลงนะเป็นการเด้งเพื่อลง เป็นเพียงแค่ Technical Rebound หรือเปลี่ยนเทรนด์จากลงเป็น sideway แล้วลุ้น sideway up แล้วครับ อาจารย์เอกครับ
ได้ครับวันนี้ผมมองว่ารอบนี้นะครับถ้าเป็นภาพระยะที่เป็นระยะสั้นหน่อยคิดว่าคงจะเป็นการเปลี่ยนเทรนละนะครับหลังจากที่ทำมาตัวชาร์ตท่านผู้ชมดู มีการ breakout ทะลุขึ้นไปปริมาณการซื้อขายมาด้วยสัญญาณ indicator อย่างตัว เอ็ม เอ ซี ดี ก็มีการปรับตัวขึ้นอยู่เหนือเส้นศูนย์ละอันนี้เป็นสัญญาณการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของหุ้น KBank นะครับในภาพที่เป็นระยะหนึ่งสัปดาห์นะครับแต่คิดว่าคงต้องมองต่อไปละเพราะมันเกิดไปละอันนี้ผมคิดว่าใครก็คงจะเห็นละเพียงแต่ว่าตรงนี้หนึ่งสามหกถึงสามเจ็ดตรงนี้ มันจะเบรกหรือเปล่าอ่าเนี่ยสิ่งที่ผมคิดว่าเนี่ยเราคงต้องมาหาคำตอบกันนะครับผมคิดว่ามองผมนะครับ ถ้าผมมองนะผมคิดว่าช็อตแรกเนี่ยมันอาจจะยังติดอยู่นะครับอาจจะติดแนวต้านตรงนี้อยู่แต่ว่าช็อตต่อไปเนี่ยคิดว่าน่าสนใจ เดี๋ยวคงจะไม่ได้มองแต่ชาร์ตอย่างเดียวละคงต้องเอาองค์ประกอบอื่นคือตัวงบ
ครับ
คือมองไปข้างหน้าในไตรมาสสี่เนี่ยกำไรมันจะดีหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะมาคุยกันครับ
อา ครับ ครับก่อนจะไปงบนิดนึงครับขอภาคเทคนิคให้จบก่อนนะครับอาจารย์เอกครับ
ได้ครับได้ครับ
เนี่ย ต้านถัดไปหนึ่งสามหก หนึ่งสามเจ็ดถ้าเข้าไม่ทันมาก่อนหน้านี้เพิ่งจะอยากมาเล่น KBank
อ๋อโอเคได้
โอ้ทำท่าง้างมาหลายวันแล้ววันเนี้ยถ้าจะมาหาจุดเข้า KBank เนี่ยมันสายไปไหมถ้ายังไม่สาย
ครับ
จุดรับตรงไหนนะครับจุดเข้าตรงไหน ลุ้นแนวต้านหนึ่งสามหก หนึ่งสามเจ็ดแล้วจุดคัดเนี่ยควรจะตั้งอย่างไรจึงจะปลอดภัยในหลักของ Risk Reward Ratio ครับอาจารย์เอกครับ
โอเคได้ครับอ่ะสมมติคนที่ยังไม่มีนะครับเพราะว่าเราจะเข้าตัว KBank ไหนก็ต้องวางแผนหน่อยเหมือนกันนะครับเพราะว่าราคาหุ้นเนี่ยก็คือมันมีการปรับตัวขึ้นมาแล้วนะครับจุดเปลี่ยนก็คือว่าทะลุ นะครับทะลุโซนต้านตัวนี้ขึ้นไปก็คือบริเวณหนึ่งสองเก้านะครับผมให้น้ำหนักตัวนี้เนี่ยให้เยอะก็คือว่าเป็นการเบรกขึ้นไปเพราะฉะนั้นจุดถอยก่อนนะมองด้านล่างก่อนก็คือผมคิดว่าจะอยู่ที่บริเวณหนึ่งสามศูนย์จะเป็นจุดถอยหรือว่าจุดปิดความเสี่ยงหรือว่าเป็นจุดเงื่อนไขนะครับถ้าสมมติว่า KBank อยู่ดีวันใดวันหนึ่งเนี่ยลงมาแล้วปิดนะต่ำกว่าบริเวณหนึ่งสามศูนย์แบบนี้ สัญญาณที่ผมคิดว่ามันอาจจะคือไม่ใช่ละสิ่งที่เรามองนะครับมันอาจจะจบรอบไปละนะครับนี่เป็นเงื่อนไขด้านล่างนะครับถ้าหลุดหนึ่งสามศูนย์ไปคิดว่าเงื่อนไขตรงนี้เนี่ยมันใช้ไม่ได้ละนะครับส่วนกรอบด้านบนนะครับคิดว่าอย่างที่เรียนไปว่าหนึ่งสามหก หนึ่งสามเจ็ดแต่จุดที่จะเข้าตรงนี้เนี่ยคิดว่าอาจจะต่อรองต่อหรือต่อราคาหน่อยได้ว่าราคาหุ้นตอนนี้มันขึ้นมาประมาณสามวันละมันอาจจะมีการพักตัวมีการย่อแต่คิดว่ารอบนี้คงจะย่อไม่น่าจะลึกมากครับยุทธครับอาจจะมองแถวสักประมาณหนึ่งสามหนึ่ง
ครับ
หนึ่งสามสองอาจจะเป็นค่าเฉลี่ยในรอบประมาณสักสามวันนี้ครับ
ครับ โซนแนวรับ หนึ่งสามสอง กับ หนึ่งสามหนึ่ง ถ้ารับหนึ่งสามสอง
ครับ
หนึ่งสามหนึ่ง แล้ว KBank ยังหลุด หลุด หนึ่งสามศูนย์ ลงมาแสดงว่าไม่ใช่แล้ว ให้คัดออกมาก่อน
อย่างนี้ใช่ครับไม่ใช่แล้ว
นะครับ อ่า ถ้าไม่หลุดมีลุ้นต้านต่อๆไปของ KBank หนึ่งสามหกและ
อ่าใช่
หนึ่งสามเจ็ด
ใช่
นะครับ
ครับ
อันนี้คือเชิง เอ่อ เทคนิคอล ทีนี้มาดูพื้นฐานประกอบด้วย
ถูกครับ
อาจารย์เอกบอกว่า แหมมันดูงบไตรมาสสามเห็นแล้วเนี่ย ถ้าจะให้ดีต้องมองไปยังงบไตรมาสสี่ด้วย หลักทรัพย์บัวหลวงมองอย่างไรสำหรับแนวโน้มการแนวโน้มงบไตรมาสสี่ของ
ถูกครับ
KBank ครับ
อ่าโอเคครับ อันนี้ผมเอาที่สิ่งที่นักวิเคราะห์เราเขียนแล้วก็มาคุยกันเลยนะครับ ผมหน้าจออาจจะไม่ได้เห็นนะ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมลองลองดูนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่นักวิเคราะห์เราคือเอาเคกำไรนะไตรมาสสามเนี่ยนะครับ
ครับ
ตัวเลขคืออยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งจุดหนึ่ง หมื่นล้านนะครับ เพิ่มทั้ง year ทั้ง Q เราว่าเนี้ยสิ่งที่ตอนนี้มันคือมันออกไปแล้วกำลงกำไรดีไปแล้วนะครับ เราต้องมองต่อไปครับว่าแล้วสี่ล่ะนะครับตัวกำไรจะเป็นยังไงบ้างนะครับ กำไรในไตรมาสสี่นะครับ มันอาจจะโตเหมือนกันนะ เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้โตสองขานะครับ เหมือนไตรมาสสามครับ คือเรามองตัวเลขอยู่ที่ประมาณตัวไตรมาสสี่นะครับ กำไรอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน ล้านนะครับ ถ้าเทียบเป็น year คือโตขึ้นไปถึงประมาณสัก หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คาดการณ์นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ year ถือว่าโตเยอะนะครับ ก็มาจากเรื่องไอ้ตัวอะไรตัว นิม นะครับ ที่เพิ่มขึ้น แล้วก็อาจจะมีเรื่องการตั้งสำรองที่ลดลงครับ นี่เป็นคีย์สำคัญเลยนะครับ ในไตรมาสถัดไปนะครับ แต่ถ้ามองเป็น Q คือไตรมาสสามทำดีเลยงั้นไตรมาสถัดไปเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่นะแบงค์เท่าที่ผมดูเนี่ย ไตรมาสสี่มันจะ drop ลงมาหน่อยครับ รวมตัว KBank ด้วย อาจจะลงมามาสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เมื่อเทียบกับไตรมาสนี้ที่ประกาศออกมา เพราะฉะนั้นไตรมาสสี่คาดหวังกำไรน่าจะโตออกมาค่อนข้างดีเยียอาจจะซับซ้อนลงมาหน่อย Q ครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องตัวมุมมองในภาพของตัวกำไรตัว KBank ในไตรมาสสี่ครับ
ครับ ไตรมาสสี่กำไรจะดีขึ้นมากๆ year on year แต่คาดว่าอาจจะลดลง
ถูกครับ
Q on Q นะครับ เอ๊ะ จริงไหมอาจารย์เอก
ใช่
ไตรมาสสี่แบงก์มันเป็น seasonal เนื่องจากรายจ่ายมันเยอะ
ถูกครับมันอยู่ไป
มันมักจะไม่ค่อยสวยอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่
ถ้าเทียบกับไตรมาสอื่นๆ
ถูก
นะ
ใช่ครับ
นะครับ เอาละครับ ถ้าอย่างนั้นในเชิงพื้นฐานครับ หลักทรัพย์บัวหลวงแนะนำซื้อไม่ซื้อ KBank เป้าพื้นฐานปลายปีหน้าเท่าไหร่ครับ อาจารย์เอกครับ
โอเคครับ พอดีพอหลังจากที่งบประกาศไตรมาสสามใช่ไหมครับ ออกมาดีกว่าที่ตลาดคาดดีกว่านักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ก็เป็นว่าผมคิดว่านักวิเคราะห์ส่วนใหญ่คงจะมีการปรับประมาณการนะปรับกำไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับคงจะมีการปรับกำไรขึ้นไปแล้ว เราก็จะมีการปรับกำไรในส่วนตัว KBank ขึ้นเหมือนกันนะครับ แต่ว่าในปีหน้านะครับเราคาดการณ์นะว่าราคาเป้าหมายใหม่นะตัว KBank นะครับเรามองมาถึงปีหน้าแล้วนะครับ ก็คืออยู่ที่บริเวณหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทนะครับต้องบอกว่า valuation ของตัว KBank ปัจจุบันเนี่ยครับไอตัว พี อี ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ หกจุดเจ็ด เท่านะครับ คือต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของกลุ่มนะครับ ของกลุ่มเนี่ยเขาอยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดจุดเจ็ด นะ KBank อยู่ที่ หกจุดเจ็ด เนี่ยถือว่าต่ำมาก Price to book อยู่ที่ประมาณสัก ศูนย์จุดห้า เท่า นะครับอันนี้ก็ต่ำกันค่าเฉลี่ยกลุ่มที่ ศูนย์จุดแปด เท่าเนี่ยก็แปลว่าหุ้น KBank เนี่ยเหมือนจะเป็นหุ้นที่อะไรฮะเป็น laggard กันเป็นหุ้นที่อาจจะดูแล้วเนี่ย valuation อาจจะดูค่อนข้างจะไม่ได้แพงถูกด้วยซ้ำไปเมื่อเทียบกับกลุ่มนะครับแล้วก็ดูกำลงกำไรที่ออกมาใช้ได้ไตรมาสสี่ก็กำลงกำไรก็ออกมาเป็นตัวเลขที่โอเคเมื่อเทียบกับ year นะครับงั้นผมคิดว่าราคาหุ้นตัว KBank ก็ดูค่อนข้างน่าสนใจครับในรอบนี้ครับ
ครับอาจารย์เอกครับเฉลยได้เลยครับว่านี่คือหนึ่งในสองหุ้นเด่นวันนี้จากหลักทรัพย์บัวหลวงด้วยไหมครับอาจารย์เอกครับ
ใช่ครับยูครับถูกต้องครับตัวนี้ครับ
นะ KBank นะครับ
ครับ
อาจารย์เอกบอกว่าแหมฟังแล้วเนี่ยน่าจะเดาออกแล้วล่ะอธิบายซะเยอะขนาดนี้ให้รายละเอียดเอาไว้ประกอบการตัดสินใจมากขนาดนี้นี่คือหนึ่งในสองหุ้นเด่นประจำวันนี้จากหลักทรัพย์บัวหลวง
ครับ
KBank ธนาคารกสิกรไทยหลักทรัพย์บัวหลวงแนะนำซื้อนะครับเป้าพื้นฐานปลายปีหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทนะครับถ้าจะเอากรอบนะทางเทคนิคเข้าไปด้วยอาจารย์เอกให้ไว้ละเอียดมากโซนแนวรับหนึ่งสามสอง
ครับ
หนึ่งสามหนึ่งจุดคัดเมื่อหลุดหนึ่งสามศูนย์ต้านให้ลุ้นต่อไปสำหรับ KBank หนึ่งสามหกและหนึ่งสามเจ็ดนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับขออนุญาต นี่คือหนังสือสองเล่มล่าสุด ใหม่ล่าสุดจากสำนักพิมพ์ Think Beyond ครับเล่มซ้าย คัดสรรหุ้นจากงบการเงิน ส่วนเล่มขวาครับ อันเนี้ยน่าอ่านทั้งสองเล่มเนี่ย นะมันเป็นแนวพื้นฐานที่เราต้องรู้ครับเล่มขวาคือ Super Stock คนเขียนคือเคนฟิชเชอร์ครับ ผลงานใหม่ล่าสุด กลิ่นหนังสือยังหอมอยู่เลย จากทางสำนักพิมพ์ Think Beyond ครับเพียงท่านเลือกสมัคร Money Plus ออนไลน์หลักสูตรที่หนึ่งถึงสิบสี่ แค่เพียงหลักสูตรเดียว ในสิบสี่หลักสูตรเนี่ยของเราอ่ะ ชมผ่านทาง Facebook กลุ่มปิดเนี่ย ท่านเลือกแค่เพียงหลักสูตรเดียวในราคาพิเศษท่านจะได้รับหนังสือทั้งสองเล่มนี้ไปเลยไม่ต้องลุ้น ไม่ต้องชิงโชคสมัคร Money Plus ออนไลน์ หลักสูตรที่หนึ่งถึงสิบสี่แค่เพียงหลักสูตรเดียว ในราคาพิเศษ ได้หนังสือสองเล่ม พร้อมส่งเลยสนใจสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอนะครับ หรือ ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัว นะสนใจก็เชิญได้เลยครับ